คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูใบแรกนะผมสูตรล่างแม่นๆนะผมของอาจารย์แพนพารวยนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ ให้วิ่งล่าง1แล้วก็8นะครับผม อาจารย์ให้18ล่างนะครับหวยออก18นะครับงวดที่แล้วเข้าตรงๆนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้2ตัวล่างตรงๆมานะครับ51นะครับ52นะครับ58นะครับอาจารย์ให้มา3หางนะครับ อาจารย์ให้เน้นที่58นะครับงวดนี้ อาจารย์ให้วิ่ง1แล้วก็5นะครับเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตรล่างแม่นๆนะผมของอาจารย์แผ่นๆ มาดูสูตรบนล่างแม่นๆนะครับ งวดที่แล้วหวยออกล่าง18นะผมอาจารย์ให้เข้า18ล่างนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้3ตัวบนมานะครับ537นะครับ587นะครับ284นะครับ285นะครับ อาจารย์ให้2ตัวล่างมา38นะครับ39 23แล้วก็26นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตร3ตัวบนนะผม2ตัวล่างแม่นๆนะครับ มาดูสูตร2ตัวบนแม่นๆนะผมของอาจารย์สมม่อนชีโร่นะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้2ตัวบน72นะผมหวยออก72บนนะผมเข้าตรงๆนะครับงวดที่แล้ว ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้2ตัวบนมานะครับ31นะครับ เน้นๆนะครับงวดนี้31นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูสูตรล่างแม่นๆนะผมของอาจารย์วุฒินะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้2ตัวล่างมานะครับ85นะครับ95แล้วก็05นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมกับสูตรล่างนะครับผมของอาจารย์วุฒินะครับ มาดูสูตรบนแม่นๆนะผมของเลขเทวาโชคลาภนะครับ อาจารย์ก็ให้เข้ามาแล้วติดต่อกันหลายงวดนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้ อาจารย์ให้2ตัวบนมานะครับ24นะครับ25นะครับ28นะครับ34นะครับ35 38นะครับ74นะครับ75แล้วก็78นะครับ ไปกลับด้วยนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตร2ตัวบนแม่นๆนะผมของเลขเทวาโชคลาภนะครับ มาดูสูตรล่างแม่นๆนะผมของอาจารย์สมม่อนชีโร่นะครับ งวดที่แล้วก็เข้านะครับผมเข้าเลขวิ่งนะครับเข้า1นะครับตามกันต่อนะครับงวดนี้ อาจารย์ให้เด่นล่าง1นะครับ แล้วก็ให้2ตัวล่างมานะครับ51นะครับ91นะครับผมแล้วก็95นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตรล่างมันแม่นนะผมของ อาจารย์สมม่อนชีโร่ มาดูสูตร2ตัวบนล่างแม่นๆนะผมของแอดสุยนะครับงวดนี้นะผมอาจารย์ให้2ตัวบนล่างมานะครับ10นะครับ13นะครับ15 30 35แล้วก็50นะครับงวดนี้ ตามกันต่อนะครับเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตร2ตัวบนล่างแม่นๆนะผมของแอดสุย มาดูสูตรล่างนะผมของอาจารย์ธวัชชัยนะครับผมหรือ TWC นะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้2ตัวล่างมานะครับ02นะครับ23นะครับ30นะครับ36นะครับ60นะครับผมแล้วก็26นะครับอาจารย์ให้2ตัวล่างงวดนี้นะครับ อาจารย์ให้วิ่งล่าง0นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตร2ตัวล่างแม่นๆนะผมของอาจารย์ธวัชชัยนะครับ มาดูสูตร2ตัวบนล่างนะผมของบ้านไผ่เมืองพลนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้2ตัวบนล่างมานะครับ64นะครับ74นะครับ65นะครับ75นะครับ68 78นะครับ69แล้วก็79นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตร2ตัวบนล่างแม่นๆนะผมของ บ้านไผ่เมืองพลนะครับ มาดูสูตร2ตัวบนนะผม2ตัวล่างนะผมของ อาจารย์หนูผีพเนจรนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้3ตัวบนมานะครับ838นะครับแล้วก็อาจารย์ให้2ตัวบนมา38นะครับ อาจารย์ให้2ตัวล่างมา38นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตรบนล่างนะผมของ อาจารย์หนูผีพเนจรนะครับ มาดูสูตร2ตัวบนล่างแม่นๆนะผมของน้องเฟยนะผมหรือหนุ่มขอนแก่นนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ค่อยเข้านะผมเข้าล่าง18นะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้2ตัวบนล่างมานะครับ2005นะครับ2515นะครับ2885นะครับ2995นะครับงวดนี้ อาจารย์ให้กันที่17แล้วก็09นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตร2ตัวบนล่างแม่นๆนะผมของ น้องเฟยนะผมหนุ่มขอนแก่นนะครับ มาดูสูตร2ตัวบนล่างแม่นๆนะผมของแอดนางฟ้านะครับ งวดนี้นะผมจานให้2ตัวบนล่างมานะครับ75นะครับ76 77นะครับ85นะครับ86 87นะครับ95 96แล้วก็97นะครับอาจารย์ให้2ตัวบนล่างงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมกับสูตร2ตัวบนล่างแม่นๆนะผมของแอดนางฟ้า มาดูสูตร บนล่างแม่นๆนะผมของเณรน้อยนะครับ งวดนี้นะผมจานให้3ตัวบนมานะครับ716นะครับ162นะครับอาจารย์ให้2ตัวบนล่างมานะครับ1662แล้วก็25นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตร บนล่างแม่นๆนะผมของเณรน้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ